จัดฟันแล้วฟันงุ้มเกิดจากอะไรสาเหตุที่หนึ่งนะคะคือการวางแผนการรักษาผิดพลาดไป เป็นเคสที่ไม่เหมาะกับการถอนฟัน แต่ว่าด้านไปวางแผนเป็นแบบถอนฟันไปนะคะ เลยทำให้จำเป็นที่จะต้องดึงฟันมากกว่าที่ควร ก็เลยเกิดเป็นฟันงุ้มขึ้นมาค่ะ กับแบบที่สองนะคะคือแผนการรักษาถูกแล้วแหละ แต่ว่าเทคนิคการดึงฟันเนี่ยไม่สามารถ control ให้รากฟันเนี่ยมันตั้งตรงได้ อาจจะมาจากการใส่ chain แรงดึงมากเกินไปนะคะ การคล้อง elastic มากเกินไป หรือนะคะการดึงฟันบนลวดกลม หรือว่าลวดที่อ่อนมากเกินไป ก็ทำให้เกิดฟันงุ้มได้เหมือนกันค่ะฉะนั้นนะคะผลลัพธ์การจัดฟันที่ดีเนี่ยมันจะเริ่มมาตั้งแต่การที่เราประเมินนะคะ แล้วก็วางแผนการจัดฟันตั้งแต่แรกเริ่มที่ดีมาก่อนนะคะเป็นที่จะต้องเข้ามาประเมินรูปหน้าก่อนนะคะ ว่ารูปหน้าแบบนี้เหมาะกับการที่จะถอนฟันหรือว่าไม่ถอนฟันนะจำเป็นที่จะต้องมีการเอ็กซเรย์ร่วมด้วยนะคะ เพื่อประเมินปริมาณกระดูกแล้วก็ปริมาณความยาวของรากฟันนะคะ ว่าควรจะใช้เทคนิคการดึงฟันแบบไหนถึงจะเหมาะสมแต่ละเคสเคสไปนะคะ ฟ้าใสมี สอง สาขานะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองระยองนะ สาขาแยกไฟแดงจันทอุดมนะคะ แล้วก็สาขาโลตัสค่ะ สามารถเข้ามาปรึกษาจัดฟันได้ฟรีนะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ในวันที่เข้ามาปรึกษาจัดฟันเนี่ยหมอจะประเมินคร่าวๆถึงแผนการรักษาจำเป็นที่จะต้องถอนฟันหรือเปล่านะคะ ใส่หรือว่าไม่ใส่สกรูไหมใส่อุปกรณ์พิเศษอะไรบ้าง รวมถึงตรวจประเมินว่าจำเป็นที่จะต้องมีฟันเคลียร์ช่องปากอะไรบ้างด้วยค่ะ ถ้าหากสนใจนะคะ สามารถนัดหมายเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ ทาง ไลน์ แอดจะโทรเข้ามาทำนัดหมายก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วเจอกันนะคะ